พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเหง้า ท่อนพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะที่แม่เพิ่นได้เอาดินกบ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 ไว้อะนะ เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่ง
ยกตัวอย่างให้เบิ่งถ้าเราบ่เลี้ยงแบบนี้เฮ็ดแบบนี้ดีดีเห็นบ่ถ้าเราสิถิ่มมารวยควยขวางคือเราถิ่มไว้จั่งซี้นี่ท่อนพันธุ์เพิ่นนี่แดดสิลวกแดดสิลวกเลยเห็นบ่นี่
อืม โอ้อันนี้ถูกแดดลวกแล้วแม่นบ่แม่
แม่นคือตอนนี้เราถิ่มไว้
โอ้
คือถ้าเราบ่ซันไว้นะ
นี่ จ้ะ
เราถิ่มเต็งๆกันไว้แดดมาเผาแล้วเพิ่นก็สิลวกแบบนี้
อืม
ถ้าเราเฮ็ด
ที่เราชำไว้แบบนี้แม่ถ้าแม่นว่าถึงแม้ว่าจะบ่มีร่มแม่นบ่
เหี่ยว เห็นบ่แป้งเพิ่นบ่มีเลยนี่
อ๋อ
บ่มีน้ำเลยหล่อเลี้ยงในลำเพิ่นนี่บ่มีเลย ถ้าเราเฮ็ดไว้แบบนี้จะดีเด้อบาดนี่เห็นบ่
จะสดกว่ากัน
เห็นบ่นี่สุดกว่ากันนี่
อืม
เพราะว่าเพิ่นได้กิน
เกตเบิ่งแล้วการเก็บท่อนพันธุ์นี่จะบ่คือกันกับมันเดือน11เด้แม่ มันเดือน11นี่เราก็วางแต่ว่าวางเรียงจุ่มๆกันไว้ในร่มซื่อแต่ว่าบ่เห็นว่าแม่จะต้องเอาดินมากบแบบนี้อะนะ
คือ
มีเหตุผลหยัง
ตอนนั้น เดือน11นั่นคือมันยังบ่ทันขาดฝนคักเด้ลูก
บ่
แม่น
อ๋อ
คือช่วงนี้เพิ่นยังขาดฝนอยู่นั่นนะขาดฝนอยู่
ดินก็แห้ง
เราก็เลยต้องเตรียมลำเพิ่นไว้แบบนี้ซะก่อน
จ้ะ
คือดินก็ยังแห้ง เบิ่งหมาบักแต้มมันมาหาขวด
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับลูกอีสาน Channel เนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งขั้นตอนของการเก็บรักษาท่อนพันธุ์ที่เราสิเตรียมท่อนพันธุ์เพื่อที่จะปลูกเป็นมันเดือน4มื้อนี้สิมีแม่เพิ่นมาเว้ารายละเอียดเนาะค่ะเนาะว่าการที่เราเก็บท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่จะปลูกในเดือน4นี่ช่วงปลูกในหน้าแล้งเนี่ย เราต้องมีการเตรียมแบบใดแหน่เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
บ่
แม่สวัสดีพี่น้องแหน่
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งการเก็บรักษาท่อนพันธุ์ที่จะปลูกมันเดือน4ก่อนอื่นให้แม่อธิบายเพิ่นแหน่ให้เพิ่นฟังแหน่ค่ะว่าเราต้องเฮ็ดแบบใด
นี่ล่ะค่ะท่อนพันธุ์นี่คือเราไปตัดมาเราก็ต้องมาเลี้ยงจุ่มดีๆเราเลี้ยงไว้แบบนี้ล่ะค่ะ
อืม อืม
มันจั่งบ่แห้งล่ะเราก็ต้องเลี้ยงน้ำให้พร้อมเด้ค่ะรดน้ำ
บ่ ไอ้ตรงนี้ก็คือว่า
นำ
ดินไอ้ตรงเหง้า ตรงเหง้านี่เฮ็ดจั่งใดคะเหง้านี่
นี่บ่เราก็เลี้ยงดีดีพอเราเลี้ยงดีแล้วเราก็เอาขี้ดินนี่กลบกลบกลบไปรอบรอบบาดนี้เวลาเรารดน้ำน่ะน้ำมันก็จะชุ่มอยู่ในหั้นเลย
แม่นค่ะ อืม
นี่ดิเราถอนออกมาขึ้นมาเบิ่งนั่นดิ
เอามาโชว์พี่น้องเบิ่งดูล่ะ
นั่นดิ นี่
อ๋อแต่ว่าตอนนี้ราก
มันชุ่มจักหน่อยนี่เพิ่นก็จะออกราก
บ่
ออกรากบ่หลายดอก ก็ระยะเวลาเราสิได้จักหน่อยเราก็ได้ค่อนไปปลูกแล้ว
อ๋อ ไอ้
ประมาณบ่ถึงเดือนเราก็สิได้ปลูก
เดี๋ยวเด้อ พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเหง้า ท่อนพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะที่แม่เพิ่นได้เอาดินกลบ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 ไว้อะนะ เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่ง
ยกตัวอย่างให้เบิ่งถ้าเราบ่เลี้ยงแบบนี้เฮ็ดแบบนี้ดีดีเห็นบ่ถ้าเราสิถิ่มมารวยควยขวางคือเราถิ่มไว้จั่งซี้นี่ท่อนพันธุ์เพิ่นนี่แดดสิลวกแดดสิลวกเลยเห็นบ่นี่
อืม โอ้อันนี้ถูกแดดลวกแล้วแม่นบ่แม่
แม่นคือตอนนี้เราถิ่มไว้
โอ้
คือถ้าเราบ่ซันไว้นะ
นี่ จ้ะ
เฮาถิ่มเต็งๆกันไว้แดดมาเผาแล้วเพิ่นก็สิลวกแบบนี้
อืม
ถ้าเราเฮ็ดซันขึ้นจั่งซี้เห็นบ่ตาเพิ่นซื่นเด้บาดนี้นะตาเพิ่นซื่น มันจะบ่เป็นแบบนี้
จ้ะ โอ้ แสดงว่า
เราก็เลยเก็บไว้แบบนี้
ท่อนนี้ก็คือสิตายเลยแม่นบ่ตัวนี้ไปใช้งานบ่ได้
บ่ได้ บ่ได้ดอกนี่คือแดดลวกเพิ่นแล้วนี่
ที่เราชำไว้แบบนี้แม่
เหี่ยว
ถ้าแม่นว่าถึงแม้ว่าจะบ่มีร่มแม่นบ่
เห็นบ่แป้งเพิ่นบ่มีเลยนี่
อ๋อ
บ่มีน้ำเลยหล่อเลี้ยงในลำเพิ่นนี่บ่มีเลย ถ้าเราเฮ็ดไว้แบบนี้จะดีเด้อบาดนี่เห็นบ่
จะสดกว่ากัน
เห็นบ่นี่สดกว่ากันนี่
อืม
เพราะว่าเพิ่นได้กินน้ำเราก็เลี้ยงน้ำเพิ่นไปตามระยะเวลาเราสิได้ตัดไปปลูก
ค่ะ เพราะว่าอั่นแม่ได้เฮ็ดเป็นคูกั้นน้ำไว้แม่นบ่หม้องเหง้านี่คือเฮ็ดเป็นคูกั้นน้ำไว้
แม่น คือเราซันแล้วเราก็ต้อมขี้ดินตบๆมาเวลาเรารดน้ำน้ำเพิ่นก็จะหงอยู่ในนี้เพิ่นก็สิได้ดูดน้ำขึ้นมาหล่อเลี้ยงลำเพิ่นไว้
จ้ะ อันนี้คือบ่เน่าแม่นบ่แม่
บ่
บ่เน่า
เน่า
อีกจักเดือนน่ะจั่งสิได้ปลูกนี่มันซุมนี้
บ่โดนอีกประมาณนี่ล่ะฝนมาช่วง หลังสงกรานต์ไปนี่ล่ะ
จ้ะ ก็อยู่ได้ตลอดเนาะ บัดเดี๋ยวนี้คันแม่นว่าเพิ่นออกรากแล้วเพิ่นก็สิแตกใบขึ้นมาก็บ่เป็นหยังแม่นบ่
แม่น บ่เป็นหยังคือจั่งสิเห็นบ่นี่เห็นบ่ถ้าเพิ่นได้ความชุ่มชื้นแล้วเพิ่นกำลังจะแตกยอดขึ้นเห็นบ่นี่
จ้ะ อืม อ๋อ
อันนั้นมันบ่แตกเด้นั่นมันเหี่ยวแล้ว
นี่ คือตายไปเลยตัวนั้นนี่แห้งตายไปเลย
ตายไปเลยแห้งไปเลย
อันนี้ก็ซำไว้หลายหลายเหง้าอยู่เนาะ
ซ้ำใบหลายเราก็ต้องเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ
จ้ะ พี่น้องซำไว้หลายเหง้าอยู่ กว่าสิได้ปลูกก็ต้องท่าเบิ่งดินสภาพดินก่อนแม่นบ่ค่ะว่า
แม่น
ดินนี่มีความชุ่มบ่ อืม โอ้พี่น้องเบิ่งแม่เลาเฮ็ดไว้ดีเดะค่ะพู้น เป็นเหง้า อันบัดทีนี้ลักษณะการรดน้ำแม่รดช่วงใดแหน่
เราก็รดไปโลดล่ะเราแล้วแต่เราสิรดเราก็รดให้เปียกเลย คือเราเปิดน้ำรดผักรดหญ้ารดหยังเราก็ลวงมารดลำมันเราไว้นำจั่งซี้แหล้ว
บ่หมายถึงไอ้ช่วงระยะว่าการรดนี่ ยามเช้าบ่ ยามแลงรึยามเที่ยง เราต้องรดยามใด
เรารดยามใดก็ได้คือเราพร้อมรดได้
บ่ บ่เป็นหยังเนาะบ่เกี่ยวอ๋อ
บ่เป็นหยัง บ่เกี่ยว
นี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง เคล็ดลับดีๆนะคะเนาะการเก็บรักษาท่อนพันธุ์ที่เราจะเตรียมปลูกเป็นมันเดือน4ซึ่งสังเกตเบิ่งแล้วการเก็บท่อนพันธุ์นี่จะบ่คือกันกับมันเดือน11เด้แม่ มันเดือน11นี่เราก็วางแต่ว่าวางเรียงจุ่มๆกันไว้ในร่มซื่อแต่ว่าบ่เห็นว่าแม่จะต้องเอาดินมากบแบบนี้นะ
คือ
มีเหตุผลหยัง
ตอนนั้น เดือน11นั่นคือมันยังบ่ทันขาดฝนคักเด้ลูก
บ่
แม่น
อ๋อ
คือช่วงนี้น่ะเพิ่นยังขาดฝนอยู่นั่นนะขาดฝนอยู่
ดินก็แห้ง
เราก็เลยต้องเตรียมลำเพิ่นไว้แบบนี้ซะก่อน
จ้ะ
คือดินก็ยังแห้ง
สด ไอ้ดังหม่องนี่ก็คือแบบแตกยอดออกมาแล้วเด้แม่นี่
แม่นแตกตัวเพราะว่าเพิ่นได้ความชุ่มชื้นเด้
นี่ แตกยอดออกมาแล้วโอ้ได้ความซุ่มแล้วเนาะ
เพิ่นได้ความชุ่มก็มีน้ำหล่อเลี้ยงลำเพิ่นนำ
นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งไว้เด้อผู้ใดคิดที่จะปลูกเป็นมันเดือน4เนาะแม่เนาะการเตรียมท่อนพันธุ์
เราต้องเก็บไว้ให้ดีนั่นล่ะ
จ้ะกะมีความ
ถ้าเราเก็บบ่ดีคันเราไปปลูกคันมันบ่เกิดมาก็เพิ่นว่าลำมันบ่ดีที่จริงน่ะมันดีอยู่ดอกลำมันเราตัดออกจากต้นมาเราก็ต้องมาเฮ็ดไว้จั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
คันเราสิผู้ลางคนเพิ่นก็แบบว่าเพิ่นก็บ่จุ่มจั่งซี้นะเพิ่นก็กองไว้โลดจั่งซี้
ท่อนพันธุ์เราก็จะเสียหายเนาะ คันถูกแดดมากะเหี่ยวแห้งตายแล้วพี่น้องลำเพิ่นก็จะลวก
อันนี้มันก็มีส่วนเหี่ยวอยู่เหี่ยวก็บ่เป็นหยังคือส่วนยอดเพิ่นเหี่ยวนี่ส่วน
ใส่ตัวใดเหี่ยวแม่
นี่มันก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเพิ่นเหี่ยวอยู่ข้างบนอยู่สูงๆ
ค่ะ
เห็นบ่พอหยับลงมานี่มันก็บ่เป็นหยังนี่ช่วงล่างๆนี่
อ๋อ อ้าวพี่น้อง มื้อนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ใดที่มีพื้นที่ที่จะสามารถปลูกเป็นมันเดือน4ได้การเก็บรักษาท่อนพันธุ์นี่มีส่วนสำคัญหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อนี่ละมื้อนี้ก็เอาบรรยากาศการเก็บรักษาท่อนพันธุ์ก่อนที่เราจะลงแปลงปลูกมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ท่อนพันธุ์ที่เราเอามาชำไว้นี่จะต้องมีความซุ่มตลอดเวลาพี่น้อง ค่ะท่อนพันธุ์มีความซุ่ม ลำเพิ่นก็จะบ่เหี่ยวบ่ไหม้เราก็จะสามารถเก็บรักษาได้จนกว่าฝนจะตกเราก็จั่งจะลงปลูกเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้แม่มาให้ความรู้เพราะว่าลูกอีสานก็ยังบ่ทันได้เคยมีประสบการณ์การเฮ็ดมันเดือน4นะพี่น้องส่วนใหญ่ก็จะเป็นเดือน11
เก็บไปแบบนี้ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ท่อนพันธุ์นี่ มันก็จะดี
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ
ช่องใดล่ะบอกพี่น้องแหน่
ช่องลูกอีสาน Channel
จ้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะพี่น้อง
ค่ะสวัสดีค่ะ